คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมในช่องตี๋หิดติดปั่นนะครับผมกับเว็บ Slot2Play นะฮะในเกม Butterfly Blossom นะครับผมกับทุน 10,000 บาทจะเป็นยังไงไปรับชมครับทุกคน ก็สำหรับพี่ตีวันนี้นะครับผมเอาทุนที่ 10,000 บาทเนาะจะเป็นไงก็ไปรับชมนะครับผมมาดูอัตราการจ่ายกันก่อนเลยนะครับผมนะก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมนะ นี่ครับผมสัญลักษณ์ฟรีเกมก็คือ free spin นะครับผมนะ ตัว Y ก็เป็นหนอนนะฮะตัวแล้วก็มีตัว Y ดักแด้นะครับผมแล้วก็มี Y ผีเสื้อนะครับผมนะดอกกุหลาบดอกบัวดอกอะไรไม่รู้นะผมเยอะแยะหมดเลยนะครับชมพูม่วง นะฮะตัว Y มี3รูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับผมนะแตกแรกจะเป็นหนอนนะครับผมต่อไปก็จะเป็น อะไรวะมีหนอนมีผีเสื้อแล้วก็มีอะไรอีกอะไร นะครับผมนะแตกได้3รอบ4รอบอะไรของมันนี่แหละครับทุกคนมาดูกันนะ แตกดอกแรกเป็นหนอนนะครับผมนะมาปั่น auto ไปก่อนเลยครับผม50นะฮะ ไปดูกันโอเค <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้ต้องบอกไปก่อนเนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผมนะ โอเคครับผม ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้ก็ปั่น auto กันไปก่อนเลยเนี่ยผม50หมุนนะฮะ เพื่อความสบายใจและความสบายกายก่อนนอนก่อนตื่นก่อนปืนก่อนอะไรก็ไม่รู้นะครับ พูดอะไรไปทั่วเลยเนี่ย นี่ครับผมแตกแรกเป็นหนอนแตกที่2เป็นดอกใบไม้นะฮะ สวยและกลายเป็นใบไม้และกลายเป็นผีเสื้อครับผมนี่ไงและเพิ่มตัวคูณด้วยนะฮะเป็นสีผีเสื้อแล้วนะครับ โอเค มันช่างหวานแหววเหลือเกิน <coughs> ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับตัว Y นี่คือการทำงานของตัว Y นะครับนะ ปึ๊บแรกกลายเป็นหนอนกลายเป็นใบไม้ก่อนเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นผีเสื้อผีเสื้อพอเป็นผีเสื้อปั๊บกลายเป็นตัวคูณเลยนะฮะ ถ้าแตกถึงผีเสื้อก็จะเพิ่มตัวคูณนะฮะ ไม่งงใช่ไหมฮะ แล้ว scatter free spin โอ้โหหลุดไปแล้วครับผม ผีเสื้อไป ผีเสื้อไปเพื่อนสวย โอ้โหอีกหน่อยเดียว free spin จะลงแล้วอ่ะน่าจะแตกอีกหนึ่งรอบ <coughs> โอ้โห โอ้โห เยดเดอ เยดเดอ แบบเงียบๆเลยอ่ะใบไม้มาครับ <coughs> ยังเงียบอยู่นะครับทุกคนสวย โอเค25 บาท เอาดิใบไม้มา ตามด้วยผีเสื้อต่อเลยโอเคสวยเพิ่มตัวคูณเลยจ้ะ ปึ๊บ <coughs> ไปเพิ่มตัวคูณตัวท้ายนะครับผมนะ combo ที่4นะครับ ถ้าไปถึง combo ที่4ก็จะได้ตัวคูณแบบแหลมๆเลยนะครับ สวย ตัววายลงมาเพื่อน นี่กลายเป็นดอกไม้ กลายเป็นใบไม้ <coughs> ก็ค่อยๆดูกันไปนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้ฮะ Butterfly Blossom นะฮะ Butterfly Blossom นะครับผมนะ เกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ในค่าย PG นะฮะ เกมใหม่เยอะมากครับผมสำหรับค่าย PG นะทุกคนนะ Pocket Game Soft ฮะ เล่นแทบจะไม่หมดจริงๆฮะทุกคนเล่นไม่ไหวจริงๆ เยอะเกินนะฮะ ก็เลือกๆเอาครับผมสำหรับเกมไหนชอบก็เล่นไปเลยครับผมนะ เกมมันเยอะมาก ผมไม่รู้จะเลือกเล่นเกมอะไรดีเลยนะฮะ ชอบอันไหนก็เอานั้นนะผมนะ อันที่แบบที่เราคิดว่าเราเล่นแล้วเราเคยแตกนะครับผมนะ ก็จะเล่นวนๆไปอยู่เกมซ้ำๆเกมเดิมนะครับผมว่า เกมไหนที่ไม่เคยเล่นก็ไม่ค่อยเล่นสักเท่าไหร่นะผมว่าบางทีเล่นไปแล้วมันไม่ค่อยแตกนะผมก็เลยแบบ โอ้โห คูณ10ไปดิเพื่อน โอ้โห เต็มจอนะครับ เต็มจอนะครับ <coughs> สวย แตกนี้อีกนานจำได้อีกนานเลยนะครับ นี่ครับผม big win 6ที่ 6,000 เลยนะครับทุกคน โอ้โห คุยไปคุยมาแตกบับแตกบุบแตกปุ๊บแตกปับเลยนะ ฟรีเกมลงไปเลยเพื่อน <coughs> ยังไม่จบ ฟึบ สวย ผีเสื้อมาแน่นอน โอ้โห ไปไม่ถึง combo ที่4นะครับ <coughs> สวยครับผม สวยครับผม ผีเสื้อไป โอ้โห ตอนนี้มีกำไรอยู่ 4,000 นะครับทุกคน <coughs> สวยครับ สวยครับ โอเค เพิ่มไปคูณ10 ต่อได้ไหม ต่อได้ไหม ต่อได้อีกคูณ10 ไปแล้วครับผม โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา free spin นี่แบบยังไม่เห็นหน้าเห็นหนวดเลยนะ ยังไม่ลงให้สักทีเลย สวย ผีเสื้อมา นี่ไงเพื่อน เสื้อมา combo 4ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ถึงได้คูณ10มาแต่ว่า combo ไม่ต่อนะฮะ ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ พอผีเสื้อมาเพิ่มตัวคูณปั๊บ combo ต้องถึงนะฮะ ถึงจะได้ตัวคูณนั้นนะครับ <coughs> สวย ส่วนมากจะได้ประมาณ3 combo นะ บ่อยมาก ก็กด auto ไปอีกสักรอบนะครับอีก50 auto นะครับ สวยครับ แต่จะว่าไป combo นี้ก็ฉ่ำเหมือนกันนะที่ได้ 6,000 เมื่อกี้นะครับนะ ขยับขยับไปได้ 6,000 เลยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ bet 100แล้วครับทุกคนใจร้อนมาก เพื่อความสะใจและความบันเทิงครับ ใบไม้มาเพื่อน สวย สวยฮะ ดอก cover เอาแล้วผม10ไปเด้ combo มีต่อหรือเปล่า ไม่ได้คูณ10สวยครับผม สวยครับ อึ๊บโอ้โหเต็มเต็มดอกเนี้ยต่อเลยเพื่อนต่อเลยต่อเลยโอ้โหไม่ถึงคูณ10อีกแล้วนะ มันก็ไรประโยชน์นะครับผม ได้เพิ่มตัวคูณมาแต่ว่า combo ไม่ถึงนะ โอ้โหได้แค่3 combo นะครับ <coughs> ได้แค่นี้ก็เอาฮะทุกคนเนาะถือว่ายังไม่ขาดทุนอะไรนะฮะ ได้กำไรด้วยซ้ำ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส ดอก clover แตกดีเหมือน แม่ ใบไม้นี่เกิดจัง สวยไปดิ <coughs> โอเค โอ้โห ไปไปมามากำไรจะหายซะแล้วครับทุกคน เอ๊ยยังไง เอ๊ยยังไง เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อน โอเค ดอกบัวมา ดอกหน้าวัวตาม free spin ลงแล้วเพื่อนจังหวะนี้อีกหนึ่งตัว ไม่ได้นะฮะ แม่อะไรมันช่างยากเย็นกับช่างเหลือเกิน free spin โอ้โห ยากมากยากมาก free spin เขายากมาก กำไรตอนนี้เหลือ 1,800 นะครับ แตกมาสักทีนะครับผมหล่นไปเลยเนี่ย เรียบร้อยครับผม free spin เข้าแน่นอน4ตัว โอ้ยได้แค่3ไม่เป็นไรได้8ฟรีครับผม มาลุ้นกันนะครับผมว่าฟรี8ฟรีเกมนี้เราจะได้กำไร หรือเปล่านะฮะ มันน่าหวังโหตัวคูณ15ด้วยฮะถ้าได้ผีเสื้อนี่เพิ่มคูณ15เป็นเท่าไหร่วะเนี่ย ปึ๊บ โอ้25ถึงหรือเปล่า ไม่ถึงนะฮะไม่ถึง25ครับผม คอมโบไปไม่ถึงคูณ25นะครับ โอ้ย แบบนี้ละดีจังโอ้โหจังหวะนี้ถึงแน่นอนผมว่าถึงยังไงก็ถึงรอบเนี้ยคูณ35คูณ35แต่ว่าเบาไปนิดนึงนะฮะ โอ้โห สวยอยู่สวยอยู่ คอมโบก็อักเลือดเลยนะครับทุกคน ขึ้นไปถึงคูณ25เลยนะครับ 5,100 ครับผมกำไร 7,000 แล้วนะครับผมตอนนี้ถือว่าได้เรื่องได้เรื่อง ฟรีเกมเข้าก็ถือว่าโอเคเลยนะ ไปเลยเพื่อนโอ้ยฟรีเกม แม่ โอ้โห อีกหนึ่งตัวไปเพื่อน นี่โอ้โหฟรีเกมเพิ่มอีกแล้วนะครับ สวยเลยสวยเลย แม่ ลุ้นยาวๆเลยครับทุกคน ฟรีเกมเข้าขนาดนี้ก็ลุ้นกำไรกันไปยาวๆเลยเพื่อน โอ้โหเก็บกันไปเก็บ stack กันเข้าไปเพื่อน เด้งลงมาดิผีเสื้อมา ผีเสื้อมาเด้งไปดิผีเสื้อมาดิเพิ่ม35ครับผมเพิ่มเป็นคูณ40แล้ว 6,000 บาทครับผมทุกคนโอ้โห สุดกว่านี้ ก็คืออันนี้ 6,540 บาทครับผมกำไรเพิ่มไป 14,000 บาทแล้วนะครับ อุ้ยมันเกินคอมโบกระอักเลือดครับผมวันนี้ ได้เพิ่มอีกหรือเปล่าครับผมไปดูกัน นี่ครับผม3 4 5คูณ6ไป210ต่อคูณอยู่ที่คูณ40แล้วด้วยนะฮะยังไงต้องเพิ่มแน่นอนนะถ้าคอมโบถึงคูณอุ้ยสวย หลายใบเอาไม่ถึงคูณผีเสื้อมาเพิ่มไปเท่าไหร่ เพิ่มไปได้คูณ50นะครับ ถึงไหมถึงคูณ50ไหมไม่ถึงครับผมโอ้โห คูณตั้ง50ไม่ถึงนะฮะแม่ ไปกันต่อครับผม จะหมด free spin แล้วนะมาดิเพื่อน ตัววายเข้าสวย ฟึบ โอ้โห วายมาขนาดนี้ไม่ดีดนะครับ โอเคสุดท้าย จบเลยครับผมทุกคนได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ ในฟรีเกมนี้ 17,000 บาทนะครับผมโอ้โหถือว่าเยอะเลยทีเดียวเนาะ ก็โอเคผมยังไม่หมด auto นะครับก็ได้กำไรตอนนี้นะผม 18,000 บาทนะครับ ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับผมกับทุนแค่10,000เดียวแล้วได้กำไรถึง 18,000 บาทเนาะ โอเคครับผมก็คิดว่าไม่น่าจะไปต่อแล้วนะครับผมสำหรับในเกมนี้นะฮะ Butterfly Blossom นะครับผมในค่าย PG ในเว็บ Slot2Play นะครับผมก็สนใจก็ ลองกันได้นะสำหรับเกมนี้นะผมนะแต่ว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะสำหรับท่านที่มีหนี้สินทางด้านเกินเงินเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ